สวัสดีครับคุณแม่น้องนัทสวัสดีคร
จ้าสวัสัดีจ้า
บ อ๋อบาทนี้ก็มาบ่ได้โทรหาน้องนัทก่อนบ่เจอน้องนัทบาดนี้ แต่คุณแม่อยู่น้องนัทไปไสก่อนคุณแม่
น้องนัดไปหนองหานจ้า
ไปหนองหาน
จ้าพาหมูไปออกรถ
พาหมูไปออกรถดีครับอ๋อไปตะโดนแล้วบ่ครับไปตา
ไปได้ประมาณ10 นาทีเลยจ้ะ
เช้า บ่
จ้ะ
โอ้ขาดกันแป๊บเดียวตัวสันนี่
จ้าขาดกันจ้ะ
อ๋อ เอา บ่เป็นหยังครับเดี๋ยว จังไดก็ตอนบ่ายๆค่อยสิเข้ามาหาน้องนัทอีกรอบนึงเนาะ
จ้ะ
แต่ว่าคุณแม่คือว่า ฝันดีแท้
จ้าฝันดีอยู่
เป็นยังไงคุณแม่เราสู่ฟังลองดู
ฝันว่าได้ ไปเก็บเห็ดจ้ะ
บ่
เห็ดเผิงขม
อืม
อันคนอยู่ข้างบ้านนี่เพิ่นก็ไปคือกัน เพิ่นก็หาบ่พอแต่ว่าหนูเลี้ยวไปเห็น
ครับ
เห็ดเผิงขมเต็มอยู่ละเก็บเอาเก็บเอาได้เต็มตา ขี่มอไซค์ไปหาเก็บเอา
ไปกับหมู่
ไปผู้เดียวจ้ะ
อ๋อไปผู้เดียว
จ้ะ แต่ว่ามีหมู่เขาเจ้าอยู่ในป่าอยู่เขาเจ้าบ่ได้จ้ะ
อ๋อ ครับ ข้าเจ้าเก็บบ่ได้
จ้ะ
แต่ว่า คุณแม่นี่ได้ผู้เดียวเต็มตาเลย
จ้ะ
บุ
เดี๋ยวไป้เบิ่งอยู่ข้างทางก็เห็นอยู่น้ำข้างทางมันเป็นโน่นขึ้นไปเนาะเลี้ยวไปจ้ะ
ย ครับ คือหมานแท้
<laughs> เมื่อคืนก็ฝันดีอยู่จ้ะ
ครับ
เมื่อคืน
เอ้าแล้วไอ้ที่ไปเก็บเห็ดนี่ฝันตะคืนไหนครับผม
ฝันเมื่อคืนว่านนี่จ้ะ
โอ้ฝันเมื่อคืนว่าน
แล้วเมื่อคืนนี่มาฝันจ้ะฝันสองคืนติดติดกัน
เมื่อคืนกับฝันดีอีก
จ้ะ
เอ้าเมื่อ
บ่ได้อธิษฐานบ่ได้หยังจ้ะแต่มันฝันมาเองจ้ะ
บ่ เมื่อคืนนี่ฝันว่าจังไหน
คิดว่าเลขน้องนี่สิเข้าฝันว่าได้กินข้าวจ้ะ
เมื่อคืนนี่
จ้ะ
เมื่อคืนฝันว่าได้กินข้าว
จ้ะ
เอาไปจังไดมาจังไดครับคือได้คือหิวอยู่บ่อยู่คือหาข้าวกินกันโลดบ่คือจังได
ก็ จ้ะฝันว่าพากันหิวข้าวก็หาข้าวมากินกันเลยจ้ะ
อืม
จ้ะ
โอ้เพิ่นว่าค่ะฝันว่าได้กินข้าวนี่ฝันดีดิ
จ้ะ
บ้านนี้ คุณแม่ได้ลงทุน ตัวเลขไปบ้างแน่ไปครับ
ลงทุนไปแน่แล้วจ้ะ
ลงทุนไปแน่แล้วบ่
จ้ะ เอาไว้ย่างละติดไว้ย่างละ10 โตพ่อได้รุ่นจ้ะ
บ่ โอ้ คุณแม่ลงทุนตัวใดไปแน่
81 31 10แล้วก็63จ้ะมีแค่นี้
81
จ้ะ
31
จ้ะ
10
จ้ะ
แล้วก็63
จ้ะเลขมาจากกองสลากจ้ะ63 963จ้ะ
บ่ โอ้มีสาย ผู้ที่เพิ่นอยู่ทางกทมเพิ่นรายงานเพิ่นแจ้งข่าวมาติ
จ้ะ
โอ้เพิ่นหังว่า เพิ่นว่าเลขมาตะกอง
จ้ะ
อ๋ออันนี้คือเพิ่นว่าเนาะคุณแม่เนาะ
จ้ะแล้วเพิ่นก็ฝันอีก
แต่ว่าจาก บ่
เพิ่นฝันว่าปูมาบอก
ผู้ที่เพิ่นแจ้งข้อมูลมาเนี่ย
จ้ะเพิ่นฝันว่าปูมาบอก
ครับ
เป็นคนร่างใหญ่ดำเสือบนุงดำสูง
มาบอกเพิ่นน่ะ
จ้ะ 936จ้ะ
ผู้ที่แจ้งคุณมานี่เนาะคุณแม่เนาะ
จ้ะ
อันนี้เพิ่นฝันเมื่อใดคุณแม่
เพิ่นฝันมื้อก่อนนี่จ้ะ
เมื่อก่อน
จ้ะ
หลังจากเพิ่นลงทุนตัวเลขไปแล้วบ่
จ้ะ
บุ้ย
เพิ่นบอกให้ซื้อตัวนี้ซื้อให้ได้
ลงทุนไปแล้ว
จ้ะ
3663นี่ลงทุนไปแล้ว
จ้ะ
ปู ล่างดำใหญ่
จ้ะ
กลับมาบอกในฝันอีก
จ้ะ
มาย้ำอีก
จ้ะมาย้ำ
ตัวใดก็คุณแม่
936
936
จ้ะเพิ่นว่าเพิ่นไปเหยียบไว้แล้วจ้ะ
ฮะ
เพิ่นว่าเพิ่นไปเหยียบไว้แล้ว
เพิ่นเหยียบเรียบร้อยแล้ว
จ้ะ
โอ้ย คือว่าเป็นตาผม เอารถเข้าไฟแนนซ์แท้เนาะบาดนี้ <laughs>
<laughs>
โอ้ แต่ว่า <coughs> ตัว0880นี่คุณแม่ได้ลงทุนไว้บ่ครับ
ได้ลงทุนคือกันจ้ะ
ลงทุนคือกันแม่นบ่
จ้ะ
ให้ว่าเลขน้องนัทนี่คุณแม่ลงทุนไว้
หมดคู่โต
ทั้งหมดทุกตัวแล้ว
จ้ะ
แล้วก็ฝันดี
จ้ะเพิ่นให้เน้นคือ81ช่วงนั้นเพิ่นบอก81ตัวเดียว
ครับแม่นแม่น
ก็ไปเน้นแต่81ซุมนั้นแต่ตัวรองอย่างละ5ตัว
อ๋อส่วนนั้นก็ตัวร่องซื้อไว้อย่างละนิดอย่างละหน่อยเนาะ
จ้ะ
แต่ว่าตัวเน้นก็คือ8118
จ้ะ
แล้วก็ในส่วนของสายจากกทม ที่เขาโทรมานี่ก็คือ
จ้ะ
6336ครับแล้วก็ 936คุณแม่
จ้ะ 9กับ3 6กับ3มันตัวเอ้ย6กับ9มันตัวเดียวกัน
อ๋อ
เขาต้องกลับหัว
ครับ
จ้ะ
ตัวนี้ก็ลงทุนไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ลงทุนไว้แล้วจ้ะ ติดไว้แล้วจ้ะ
สายในกทม เพิ่น ผู้เพิ่นให้ข้อมูลนี่คุณแม่เพิ่นเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพบ่คือจังได
จ้าเพิ่นเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพ
ก็คือคนบ้านเฮานี่ล่ะแม่นบ่
จ้า แต่ว่าเลข มันสิหลุดส่วนหน่อยจ้ะมาจากกองสลาก
กะ <laughs> อันนี้เพิ่นว่าเนาะ
จ้า
เพิ่นว่ามาจากกองสลากแต่ว่าก็ จริงแท้จริงเท็จจังไดเฮาก็บ่ฮู้เนาะคุณแม่เนาะ
จ้า
เพราะว่าบางเทื่อ ถ้าเกิดเฮา เว้าไปหลายก็ อาจสิบ่ถูกต้องอาจสิบ่ได้ คือสายผู้เพิ่นได้มานี่
จ้า
ก็เพิ่นก็ว่าเพิ่นก็สิได้ยินมาคือกันนั่นล่ะ แต่ว่าก็บ่แน่ใจว่า มีที่ไปที่มาจังไดเนาะคุณแม่เนาะ
เพิ่นก็มีหมู่ในกองสลากมาจ้ะ
โอ้เพิ่นว่าจังซั่นเนาะ
จ้ะ
อันนี้คือเขาว่าเด้อครับเด้อเขาว่า
แนวทางเนาะจ้ะเนาะ
แนวทาง
จ้ะลงทุนกับลงทุนพอเพียงจ้า
ครับพอได้ฟังเนาะคุณแม่เนาะ
ได้ฟังอย่าเฝ้าไปทุ่มหลายจ้า
คือว่าน่ะคุณแม่ของบ่มีหักงวดที่ผ่านมาวังหันนี่ สายจากกทมเพิ่นให้มาบ่คุณแม่
เพิ่นให้32ตัวเดียว
งวดที่ผ่านมาเนี่ย
จ้า
บู๊ย
ตัวเดียวบ่มี
เพิ่นให้มาจากงวดแล้ว
เพิ่นให้มาตลอดจ้ะ
เอ้า
สิพลาดแค่งวดสองงวดแล้วก็เข้าอีก
เพิ่นให้มาตลอดบ่
จ้ะเพิ่นให้มาตลอด
โอ้ งวดที่ผ่านมาเพิ่นให้32ตัวเดียว
จ้ะ
มาตรงกับเลขน้องนัดพร้อมงวดที่ผ่านมาน้องนัดก็ให้32
จ้ะจ้ะ จ้ะ
ปาดโทปาดโท แต่ว่าคุณแม่คือได้ข้อมูลมา โดนแล้วเนาะ
จ้ะข้อมูลมา
เพิ่นสิแจ้งมาตลอดแม่นบ่ครับ
จ้ะ แจ้งมาตลอด
ลงทุนนำเพิ่นตลอดบ่คุณแม่
ลงทุนตลอด
เอาก็ถึกตลอดตัวนี้โอ้ย
<laughs> งวด50แห่งได้60,000 70,000
งวด50น่ะ
จ้ะ
50 05งวดนั้นมันออกอีหยังล่ะฮะ
จ้ะงวด0จ้ะ 05มันออก 405
405 ครับ405ได้3 ตัวบ่คุณแม่
จ้ะ บ่ได้สองตัว
อ๋อแสดงว่าข้อมูลนี่
บางเที่ยก็สองบางเที่ยก็สาม
ที่ เพิ่นให้มาบางเทื่อก็2ตัว
จ้ะ
บางตัวบ่คุณแม่
บ่ได้สองตัว
อ๋อแสดงว่าข้อมูลนี่
บางเที่ยก็สองบางเที่ยก็สาม
ที่ เพิ่นให้มาบางเทื่อก็2ตัว
จ้ะ
บางเทื่อก็3ตัว
จ้ะ
แล้วปกติถ้าได้ข้อมูลมาจังสี่ที่เพิ่นให้มา
เพิ่นบอกให้เน้นเลยเด้
มันเป็นบนหรือเป็นล่างคุณแม่ ส่วนมากครับ
งวด เฮาก็บวกบนบวกล่างไว้จ้ะ แนวเฮามองบ่เห็นเนาะ
แม่นครับเพิ่นบอกว่าเน้นบนเน้นล่าง
แต่ว่าปู่เราบอกว่าให้เอาบนเด้เพราะว่ามันบนบอกเลขสามตัวเด้ปู่ที่ว่าเราเหยียบไว้
บ่ไอ้ที่ว่า สายในเห็นไหมครับสายใน
นั่นล่ะจ้ะ เพิ่นให้สามตัวนี่ สามตัวก็ต้องเป็นเลขบน
เน้นบนตีครับ
จ้ะเน้นบน
โอ้เว้าเป็นตา
เพิ่นบ่เคยฝันเด้
<laughs> ครับ
นี่เพิ่นมาฝันว่าร่างใหญ่ดำ
ครับ
สูงที่มาบอกจ้ะ
ครับ
ตั้งอยู่ไสน้อตั้ง
เอาบ่เป็นหยังคุณแม่ ว่าอันตั้งใส่ก็ได้ ร่างใหญ่ดำสูงปกติเพิ่นสิบ่ฝันได้ข้อมูลมาก
จ้ะ จ้ะ กะซื้อกะเข่า
กะสิซื้อกับเขา
จ้ะ
แต่ว่ารอบนี้ฝันย้ำพร้อม
ย่ำพร้อมจ้ะเพิ่นมาย่ำงวดรอบสุดท้ายจ้ะเพิ่นมาย่ำแล้ว
ครับ
เพิ่นบอกให้ซื้อให้ได้จ้ะ
ครับซื้อให้ได้นะ
จ้ะ
โอ
อย่าลืมนะเพิ่นว่า
้ ครับ
จ้ะ เท้าเอาอันนั้นมาให้เพิ่นนั่งนะเท้าโต๊ะน่ะ
บ่เป็นหยังแม่บ่เป็นหยังเพราะว่าอันนี้แล้ว เดี๋ยวใกล้นี่แล้วครับใกล้สิแล้วละ ตัวนี้ก็คือ ตัวเลข3663ตัวเดียวที่เพิ่มมาจาก แนวทางที่น้องนัดให้มาเนาะคุณแม่เนาะ
จ้ะ จ้ะ
ครับเพราะฉะนั้นก็ FC ทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังนำกัน <laughs> ก็ ลองฟังเบิ่งนะครับเนาะแล้วก็ให้เอาไปพิจารณาเบิ่งครับผมเพราะว่า เพิ่นก็ให้มาเป็นเพียงแนวทางครับเป็นเพียงแนวทางครับไม่ว่าจะเป็น ของน้องนัท
จ้ะ
นะครับบ่ว่าจะเป็นสายใน
จ้ะ
จากกทมเพิ่น
จ้ะ
นะครับเพิ่นก็ว่า เพิ่นได้มาดีละแนวทางตัวเลขครับแต่ว่าก็มาถึงหูเฮากับบ่ฮู้ว่าสิเป็นจังได แต่ถ้าเบิ่งจากสถิติที่ผ่านมาก็ถือว่า เขาดี
จ้ะ
เนาะคุณแม่เนาะ
จ้ะ
เลขเขาถือว่าคักเติบคือกันไป
จ้ะคักเสือคือกันจ้ะจ้ะ
เนาะ เอาเดี๋ยวผมสิโชว์ตัวเลขให้ FC เบิ่ง จักนิดนึงครับบาดนี้ เอาคุณแม่บานี้ซอยถือ ให้จักหน่อยในเด้อครับผมถือไว้สั้นนั่นแหละเดี๋ยวสิได้สรุปให้ FC ฟังครับผม นี่เนาะครับเนาะ คุณแม่น้องนัทที่คุณแม่เพิ่นลงทุนไปครับ กาสิเป็นชุดตัวเลขของน้องนัทนั่นแหละครับแต่ว่ากาสิมีเพิ่มมาคือ936เลข3ตัวครับผมแล้วก็เลข3663ครับ เลข2ตัวซึ่งเป็น แนวทางที่เพิ่นได้มาจาก สายหรือว่าหมู่ที่ไปทำงานอยู่ทางกทม นะครับเพิ่นก็ว่า มีที่มาที่ไปครับเพิ่นก็ว่ามีที่มาที่ไปนั่นแหละแต่ว่าเฮากะ บ่ฮู้เท็จจริงประการใดครับผมก็ลองไปเบิ่งเพราะว่างวดที่ผ่านๆมาก่อนหน้านี้ก็ เขา